สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องน้องเนยอีกแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเนยจะมาทำการตรวจ ATK ด้วยตัวเองค่ะ ซึ่งหลายคนอาจจะสงสัยว่า เฮ้ย ATK อ่ะเขาตรวจกันทั่วบ้านทั่วเมืองแล้วป่ะก็บอกเลยว่าตัวของดิฉันเนี่ยยังไม่เคยตรวจสักครั้งเลยนะคะ ยังไม่เคยตรวจโควิดอะไรสักครั้งหนึ่งเลย เนื่องจากว่าตั้งแต่มีโควิดเนี่ยก็เรียนออนไลน์อย่างเดียว อยู่แต่ที่บ้านไม่ไปไหนเลย ไม่ได้ไปในจุดเสี่ยง และก็ไม่ได้เป็นกลุ่มเสี่ยงอะไรทั้งสิ้น ก็เลยยังไม่เคยตรวจเลยสักครั้งหนึ่งค่ะ วันนี้เนี่ยกลับมาเรียนอย่างเป็นจริงเป็นจังเนาะ เนื่องจากว่าทางมหาวิทยาลัยเนี่ยบอกว่าเขาจะทำการเปิด onsite นะ แล้วก็จะต้องมีผลการตรวจโควิดมาด้วยนะ ก็เลยจะต้องตรวจ ATK ด้วยตัวเองนี่แหละ ก็ตื่นเต้นเล็กหน่อยๆนะคะ เนื่องจากว่าในโพรงจมูกของดิฉันเนี่ยยังไม่เคยมีอะไรทะลุทะลวงเลยเนาะ ครั้งนี้เป็นครั้งแรกอ่าในยุคโควิด ก็ไปดูกันเลยค่ะว่าจะเป็นอย่างไรนะคะ ค่ะ และก่อนที่เราจะทำการตรวจ ATK ด้วยตัวเองเนี่ย สิ่งแรกที่เราจะต้องทำเลยนั่นก็คือไปล้างมือให้สะอาดก่อนเนาะ พอล้างมือสะอาดเสร็จเนี่ย เราก็จะต้องทำการฉีดแอลกอฮอล์เล็กๆน้อยๆ เพื่อทำการฆ่าเชื้อที่มือเราเนาะ มาดูกันเลยว่าเขามีอุปกรณ์อะไรเตรียมมาให้บ้างนะ สิ่งแรกนั่นก็คือที่ตรวจตั้งครรภ์ ที่ตรวจตั้งครรภ์ เอาไม่ใช่ ไม่ใช่ที่ตรวจตั้งครรภ์นะคะ แต่ว่ามีความคล้ายแล้วก็เหมือนเลย มันคือที่ตรวจโควิดนี่แหละ ถ้าขึ้นสองขีดก็คือท้อง ไม่ใช่ ถ้าขึ้นสองขีดนั่นก็คือเป็นโควิด ขีดเดียวก็คือปลอดภัย อ่า สิ่งที่สองนั่นก็คือเป็นไม้แยงจมูกเรานะ ขนาดก็ไม่ได้ใหญ่มาก แต่ก็เสียวเหมือนกันนะ ยังเสียวเหมือนเดิม อันต่อไปนั่นก็คือเป็นหลอดทดลอง เป็นหลอดทดลองแล้วกันเนาะ อ่า เป็นหลอดทดลองแล้วก็จะมีน้ำที่ใช้ตรวจโควิดนะคะ ไปตรวจกันเลยจ้า ตื่นเต้นมาก ตื่นเต้น ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ เขาบอกว่าให้แยงเข้าไปประมาณนี้ ให้แยงเข้าไปให้ลึกที่สุดเนาะ ห้ามแยงแบบนี้นะคะ ให้แยงแนวประมาณนี้ อ่า ตื่นเต้นนะ เสียว <laughs> เสียว ไอ้ยเจ็บอ่ะ โอ้ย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 เจ็บ เขาบอกว่าต้องสองครั้ง สองข้างด้วย เฮ้ยอ่ะ น้ำตาไหล <laughs> ร้องไห้เศร้าใจ แต่ก็ไม่ได้เจ็บมาก แต่มันก็รู้สึกแบบเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำอะค่ะ ค่ะ และหลังจากที่เราทำการแยงจมูกไปเรียบร้อยแล้วเนาะ เราก็ใส่น้ำลงไปในหลอดนี้เนาะ เขาบอกว่าให้เราเนี่ยบีบแล้วก็พยายามให้มันแบบได้น้ำเชื้อนี้มากที่สุดเนาะ ก็พยายามบีบมัน อ่า คิดว่าน่าจะโอเคแล้วนะคะ ก็ทำการปิดฝานะคะ ปิดฝาเสร็จแล้วก็จะมาหยอดลงไป หยดลงไป หยอดลงไป หยดลงไปนะ ประมาณห้าหยดนะคะ นะ เขาบอกว่าให้รอในระยะเวลา สิบห้า นาทีนะคะ แล้วเราก็จะมาดูว่าอ้าผลเป็นยังไง จะท้องหรือไม่ เดี๋ยวก่อน ท้องได้ไงอ่ะไม่ใช่ <laughs> มาดูกันเลยค่ะ รอ สิบห้า นาที แล้วมาดูผลกันค่ะ ค่ะ และหลังจาก สิบห้า นาทีผ่านไปก็ ตกใจเหมือนกัน เพราะเราก็ไม่ได้คิดว่ามันจะปลอดภัยจ้า ก็ไม่ได้ท้องนะคะ ขีดเดียว ไม่ได้เป็นโควิดด้วย แล้วก็ไม่ได้ท้องด้วยนะคะ อ่า ก็สามารถไปเรียนออนไซต์กับเพื่อนๆ ไปเรียนได้ที่มหาลัยกับเพื่อนๆเนาะ เพราะว่าปลอดเชื้อ ไม่เป็นโควิดนะคะ อืม ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เนยด้วยนะคะ ถ้ามีคำแนะนำหรือว่าข้อสงสัยอะไรก็คอมเมนต์บอกเนยมาได้เลยเนาะ เนยก็เป็นช่องใหม่หัดทำนะคะ เพิ่งเริ่มยังมีไม่กี่คลิปเองนะคะ ถ้าเกิดมีคำแนะนำอะไรก็บอกเนยมาได้เลย เนยจะได้นำไปปรับปรุงปรับใช้นะคะ และก็อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้เนยด้วยนะคะ จะได้ติดตามคลิปต่อๆไปและคลิปต่อๆไปได้อย่างรวดเร็วนะคะ อ่า ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย